ป่าขอคุยด้วยหน่อยสิ มีเรื่องจะคุยอะ
ได้ดิ มีอะไรเหรอ อ้าวโย ทำอะไรอ่ะ ยังไม่นอนอีกเหรอ
โยมมากวนพี่ป่าหรือเปล่า
เปล่านี่ จะลงไปหาอะไรกินเหรอ
เปล่า มาหาพี่ป่า
จริงเหรอ ดีใจนะเนี่ย พิงค์อยากได้อะไรในห้องเราก็เอาไปเลยนะ คืนนี้เราจะนอนห้องโยอ่ะ
เฮ้ย ห้องโยบ้าอะไร
ไม่บ้าหรอก แป๊บเดียวเดี๋ยวโยก็ตื่นแล้วไม่ใช่หรอ พี่อยู่ตรงนี้แล้วนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเครียด หลับตาซะ
จะหลับได้ไงเรา
เดี๋ยวพี่เปิดเพลงกล่อมให้เอาไหม
ทำไมไม่ร้องแทนเลยล่ะ
พี่ร้องเพลงไม่เพราะหรอก
ป่านเนี้ย เจ๊พิงคงขโมยของในห้องพี่ป่าหมดแล้ว
เอาไปเถอะ เพราะของสำคัญสิ่งเดียว ก็อยู่กับพี่แล้วตอนนี้
กำไรเหรอ
กำไรก็ใช่ แต่โยสำคัญกว่า
แหวะ พรุ่งนี้ตอนโชว์ความสามารถพิเศษอะ
อืม
เพลงที่โยจะเล่น โยให้พี่ป่านะ
จริงดิ เพลงอะไรอ่ะ
ลองฟังเอาดิ
แล้ว ได้ทำให้โยชนะเหรอ
ไม่หรอก แค่อยากร้องให้ฟัง
ขอบคุณนะ
เพลงที่โยจะร้องอ่ะ เป็นเพลงธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะ
ยังไงก็ได้ พี่จะรอฟัง
เชฟโคตรหล่ออ่ะ
กูว่าแม่งถ้าลงประกวดเดือนปีนี้เนี่ยนะชนะน้องปีหนึ่งทุกคนแน่
แต่กูว่ามันยอมแพ้ว่ะ
ทำไมวะ
เอ้ามันก็ต้องสละตำแหน่งให้กับน้องวาโยเดือนคณะวิทย์ไงครับ
เชด
เออแล้วทีเนี้ยมึงก็ต้องนั่งรออย่างเงี้ยเหรอ ไม่ขาดใจตายเลยไง
เออดิ เซ็ง อยากเจอโยจะแย่แล้วเนี่ย เออคิด มึงรู้ปะวะว่าพวกดาวเดือนปีหนึ่งเขาแต่งหน้าที่ไหน
แล้วทำไมกูต้องรู้วะ
ไม่รู้ดิ ก็ เห็นมึงคุยกับไอ้มิ่งไม่ใช่ไง
คิดใจเย็นดิวะ นี่เพื่อนเองเพื่อนเป็นเดือนมหาวิทยาลัยเลยนะเว้ย เดี๋ยวมึงก็โดนแฟนเขาตื้บมาหรอก
กูไม่รู้อะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่รู้อะไรล่ะเมื่อกี้มึงไปส่องสทีกู ทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับบอสน้องวาโยของบอสเนี่ย ดูดีสุขภาพแข็งแรงเลยนะครับ
น่ารักปะ
ต้องน่ารักอยู่แล้วสิครับบอสว่าที่ภรรยาบอสเลยนะ
อยากไปว่ะ ไอ้คิด มึงจะมากับกูไหม
เชี่ยป่าถามกูทำไมวะ
ก็เผื่อมึงอยากไปดูไอ้มิ่งไง
มึงเลิกพูดถึงมิ่งได้แล้วกูรำคาญ
เออบีมไปว่ะ
เหมือนคนปากไม่ตรงใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ้าพี่ป่า มาทำอะไรเนี่ย
เออ ก่อนที่อะไรแม่งจะวุ่นวายไปมากกว่านี้มึงสองคนไม่อยากถ่ายรูปด้วยกันเหรอ
ถ่ายหน่อยดิ
ของผมด้วยพี่
อ่ะ ช่วยกูหน่อย มา เดี๋ยวกล้องนี้ก่อนแล้วกันนะ มา 1 2 3อีกรูปอีกรูป1 2 3
กล้องนี้นะครับ มา1 2 3ยิ้มยิ้มหน่อยครับ1 2 3โอเคน่ารักที่สุด
ขอบคุณครับ
ดูดีดูดี
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวเพื่อนเรา
พี่ป่า มานี่หน่อยดิ
เป็นไรหรือเปล่า
ตื่นเต้นอะ
ทุกอย่างจะต้องโอเคเชื่อพี่ดิ
ถ้า มันไม่โอเคอะ หนึ่ง มันจะติดตัวโยไปตลอด สอง อายทั้งคณะแน่
อย่ากดดันตัวเองดิ ใครๆก็สติแตกทั้งนั้นแหละเวลาอยู่บนเวทีอ่ะ
ปีที่แล้ว พี่ป่าสติแตกปะ
ก็ไม่นะ
เห็นปะ โยไม่เหมือนพี่ป่า
เอางี้ละกัน ไม่ว่าโยจะผิดพลาดแค่ไหนอ่ะ มันก็โอเคสำหรับพี่เสมอแหละ เพราะฉะนั้นนะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากผิดพลาดแค่ไหนก็ผิด แค่เต็มที่กับมันก็พอ
เท่นะ
ชมพี่แบบนี้เนี่ยอยากได้อะไรหรือปะ
เปล่า ไม่ได้อยากได้ ก็เท่จริงๆอะ
ไม่อยากได้แต่พี่ให้ได้ปะครับ
พี่ป่า
หอมนะ
หลายทีนะ
เอาคืนพี่ก็ได้นะ ไม่ว่าหรอก พี่จองเราแล้วนะ ถ้าใครเข้าหา ต้องข้ามตีนพี่ไปก่อนนะ
เป็นหมออะไร คิดจะทำร้ายคนอื่น
ก็มันมายุ่งกับหัวใจของพี่ทำไมอะ
อ้วกได้ไหม
หอมแก้มแค่นี้แพ้ท้องซะละ
พี่ปาก
และอารมณ์ดีขึ้นหรือยัง
จะหงุดหงิดแทนแล้วเนี่ย
โอ้ ไงก็เจอกันตอนประกวดนะ
อืม
เป็นไรหรือเปล่า
เอาคนนี้ มาอยู่ข้างๆได้ไหม
พี่บอกแล้วไงจำไม่ได้เหรอ ว่าพี่อ่ะจะมองแต่โยคนเดียว ไม่มองคนอื่นหรอก ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม
มึงทำโยเจ็บเมื่อไหร่ มึงเจ็บกว่าแน่
นี่อย่าบอกนะว่าป่าชอบเด็กที่อยู่ตรงข้ามห้องพริ้ง
ขอต้อนรับทุกท่านและน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่การประกวดดาวเดือนของมหาวิทยาลัยกันตพัฒน์ประจำปี 2560 ครับ
ความรักของผมก็คือ รักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ และผมอยากจะมอบเพลงเพลงนี้ให้กับคนคนหนึ่ง
อยากมีคนนั้นที่เข้าใจหยุดอยู่ที่ฉันเรื่อยไปด้วยความมั่นคง จะทำให้รู้ว่าฉันยังมีหวังอยู่ ถ้าเธอไม่รักก็คงจะไม่รู้สึก จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้นคือทุกคำตอบที่ฉันรอ นับหนึ่งกันไหม เมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รั อย่างที่ฝันที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอดไป จากหนึ่งถึงร้อยและเป็นพันนั่นคือที่ฉันต้องการให้ไปด้วยกัน ไม่อยากให้รักต้องสิ้นสุดอยากหยุดเอาไว้ที่ความผูกพันแสนนาน เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหวังอยู่ ถ้าเธอไม่รักก็คงจะไม่รู้สึก จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้นคือทุกคำตอบที่ฉันรอ นับหนึ่งกันไหมเมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝันที่